อัยการสูงสุดเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค 4 หลังใหม่อย่างเป็นทางการณจังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อวานนี้เวลา 9:39 น.นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานอัยการภาค 4 ถนนกสิกรทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นโดยพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจิมป้ายอาคารสำนักงานทั้งนี้ยังมีนายเรวัตจันทร์ประเสริฐประธานกรรมการอัยการพร้อมด้วยผู้บริหารและอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุดรวมทั้งกรรมการอัยการผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารหน่วยงานราชการอัยการข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการภาค 4 และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน นายพิพากษาชุมแวงวาปีอธิบดีอัยการภาค 4 กล่าวถึงการก่อสร้างอาคารสำนักงานอัยการภาค 4 ว่าสำนักงานอัยการภาค 4 หลังใหม่เป็นอาคารสูง 10 ชั้นใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 196 ล้าน9แสนบาทบนพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดขอนแก่นมีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 และได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 สำหรับอาคารแห่งนี้เป็นที่ทำการของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน 4 หน่วยงานได้แก่สำนักงานอัยการภาค 4 สำนักงานคดีศาลสูงภาค 4 สำนักงานคดีปกครองขอนแก่นและสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 4 สำหรับพิธีเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค 4 ในครั้งนี้อำนวยการจัดงานโดยนายประยุทธ์เพชรคุณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงภาค 4 ประธานคณะทำงานและในโอกาสนี้นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะกรรมการอัยการผู้ทรงคุณวุฒิได้เข้าร่วมงานด้วย